มาครับ ทัศนะรายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ห้าสิบเก้านะครับวันวันนี้แหละนะครับช่องเจ็ด สองทุ่มครึ่งนะครับอ่ะมีทัศนะดังนี้ ชอบเหมือนกันตามได้นะครับชอบไม่เหมือนสวนได้ไม่ว่ากัน หนึ่งสอง เอ็ม เอ็ม เอ ขออนุญาตข้ามไปที่คู่สามเลยครับ เพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับเจอกับโอตะนักชกญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าโอตะเนี่ยคือเก่ง เอ่อคือมาจากพวกคิกบ็อกซิ่งอ่ะ ไม่ชินกับกติกามวยไทยเท่าไหร่ฉะนั้นเพชรน้ำโขงเนี่ยเคยมาแล้วสองครั้งล่าสุดแพ้เพมานก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับไฟนี้เตรียมตัวมาดีนักชกจากสปป.ลาวผมชอบเพชรน้ำโขงนะครับอาวุธมวยดูดีกว่า คู่สามครับเพชรสีหมอก พี เค แสนชัยครับเจอกับทางด้าน ยูกิคาซาฮาระจากญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่ายูกิตัวนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นนี่เก่งมากนะ เคยต่อยระดับเทนชินอ่ะแพ้เทนชินคนเดียวนะครับที่ผ่านมา มันจะเป็นสไตล์ shoot boxing อ่ะนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าครบเครื่องดุดันแข็งแรงและใหญ่ด้วยนะครับส่วนเพชรสีหมอกนี่เก๋ากระดูกดีแต่หายไปนานหยุดไปนานผมว่าร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่นะครับอายุกินี่ตัดลำตัวเก่งมากมวยญี่ปุ่นนี่ต่อยลำตัวดีฉะนั้นคู่นี้ผมออกไปที่ยูกิแล้วกันนะครับ ยูกิคาซาฮาระนะครับรูปร่างดีร่างกายดีกว่านะครับคู่สามคอปเตอร์สอสมหมายครับเจอกับทาคุมะโอตะจากญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นมาเยอะนะ สืบมาเหมือนกันทาคุมะโอตะตัวนี้ญี่ปุ่นนี่เก่งเลยนะครับใช้ได้เลยนะฮะส่วนคอปเตอร์นี่มาต่อย ONE ลุมพินีครั้งแรกนะครับ สายที่ญี่ปุ่นส่งมาอันนี้ดูดูประกอบแล้วกันนะเขาบอก ทาคุมะตัวนี้ใช้ได้ น่าเชียร์นะครับเอาลองดูแล้วกันผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันผมก็จะสืบจากสายญี่ปุ่นมาให้นะครับ แล้วก็ ศิวกร พี เค แสนชัยครับเจอกับชากิยอยูราเยฟนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ศิวกรเนี่ยตั้งแต่มาต่อย ONE ไฟที่แล้วก็หายไปเลยนะ เออเนี่ยหายไปนานมากนะครับ เอ่อชนะใครนะธีรเดชชอห้าพยัคฆ์แล้วก็หายไปเลย นะครับส่วนชากิยอยูราเยฟเนี่ยไฟหลังต่อยดีมาก นะครับ เอ่อชนะหนุ่มพังงาโอ้โหฟันฟันน็อกเลยนะครับครบเครื่องคมทุกดอกนะครับแล้วร่างกายดีแล้วเร็วโอ้ผมว่าศิวกรวันนี้เหนื่อยนะครับด้วยความที่เขาหยุดไปนานอ่ะผมออกยูราเยฟแล้วกันนะครับนี่ผมจะสวน พี เค ทุกคู่เลยป่ะเนี่ยคือไม่ได้เจตนาจะสวนทุกคู่นะวิจารณ์ตามส่งนะฮะตามข้อมูล เลอพงแก้วสำริดครับเจอกับยอดกิติเฟสปทุมครับเลอพงเคยมาคว้าโบนัสแล้วนะไฟที่แล้วต่อยมวยจีนมักชนะน็อก ก็คมนะเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับส่วนยอดกิติก็หนักแรงทุกลูกเหมือนกันแต่ตัวจะเล็กกว่าโอ้คู่นี้คู่ขี้อ่ะ คู่นี้คู่ขี้แต่ว่าแม่ส่วนตัวเนี่ยชอบไปที่ไอ้เจ้ายอดกิตินะผมดูหนักแรงกว่านะครับหนักแรงกว่าแล้วก็หัวจิตหัวใจดีกว่า นะครับชอบยอดกิติเฟสปทุม เพชรตาเสือสีโอปอเจอพร้อมยอดามันคู่นี้ชอบเพชรตาเสือ นะเร็วกว่าคมกว่านะครับ ไข่มุกขาวเพชรพฤหัสคู่นี้ชอบไข่มุกขาวรูปร่างดีร่างกายดีกว่านะครับลำบองเพชรภูผาคู่นี้ชอบลำบองหนักแรงทุกลูกต่อยวันนี่จะเก่งเป็นพิเศษนะแต่ต่อยห้ายกนี่ฟอร์มไม่ค่อยดี ยอดทองไทยเพชรนางงามโอ้คู่นี้โคตรน่าดูเลยนะครับ คู่นี้นี่ถูกคู่มากเลยอะนะฮะยอดทองไทยเนี่ยเคยมาต่อยแล้วสองครั้งนะครับ ก็มีความเร็วนะ แต่ว่าเพชรน้ำงามนี่หายไปนานแต่ว่าเพชรน้ำงามมันจะมีลูกแข็งแรงมีลูกบ้ามีลูกแบบ ลูกไม่คาดคิดอะนะฮะ คู่นี้เลือกยากนะครับอ่ะวัดดวงแล้วกันชอบเพชรน้ำงาม นะครับถึงแม้จะหยุดไปนานแต่ว่าอายุอานามเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วซ้อมนานด้วยซ้อม พี เค อ่ะจัดไปที่ยอดบัวงามแล้วกันไอ้เพชรน้ำงามแล้วกันนะครับ แล้วก็คู่เอกครับยามีนเจออุลกี้นะครับยามีนมาต่อยแล้วครั้งหนึ่งได้โบนัสด้วยชนะนักมวยจีนแต่ผมดูระบบป้องกันตัวของยามินยังไม่ดีเท่าไหร่นะส่วนอุลกี้ล่าสุดน็อกกิ่งซังเล็กมาตัดลำตัวเก่งมากร่างกายดีคือยามินนานๆต่อยทีส่วนอุลกี้ผมดูร่างกายดีกว่า เนี่ย มวยค่าย พี เค เนี่ย สี่คนวันเนี้ยหายไปนานหมดเลย นะครับหยุดนานหมดเลย ก็เหนื่อยอ่ะผมว่าเหนื่อยนะฮะอ่ะผมออกอุลกี้แล้วกันคู่นี้ผมว่าตัดลำตัวเก่ง ยายามินเนี่ยร่างกายดูเนื้อตัวยัง ยังมีไขมันอยู่ผมว่าคือต้องใช้เวลาอีกหลายไฟต์กว่าจะเข้าที่ฉะนั้นออกอุลกี้นะครับอ่ะสรุปนะครับเพชรน้ำโขง ยูกินะฮะทาคุมะ ชากิยอยูราเยฟนะครับยอดกิตติ เพชรตาเสือไข่มุกขาวแลมบองเพชรน้ำงามแล้วก็อุลกี้นะนี่คือมวยรักมวยชอบคืนนี้นะครับลองดูแล้วกันนะครับสเต็ปสามผมวันนี้เนี่ยชอบยูราเยฟ ชอบเพชรตาเสือชอบแลมบองอ่ะประมาณนี้แล้วกันใครอยากจะลุ้นจะเชียร์คลิกตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับเปิดทุกคู่ทุกรายการ